สวัสดีค่ะ อลิส จากแบรนด์ ลาเซียค่ะ ชื่ออลิสาค่ะ เป็นช่างภาพ เป็นกราฟิก เป็น editor เป็นทุกอย่างแล้ว ลาเซียเป็นแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ ลาเซียเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่อยากจะให้คนใส่มีความสุขค่ะ คือเรามีแนวคิดว่าการได้ใส่เสื้อผ้าดีๆในยามเช้าเงี้ย แล้วใส่ทำให้เรามั่นใจ ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง คือมัน made my day ไปแล้วหนึ่งอย่าง รู้สึกว่าอยากจะทำให้คนที่ได้ใส่ของเราก็แฮปปี้และก็มั่นใจเหมือนกันค่ะ ทำไมใช้ชื่อว่าลาเซีย ตอนแรกมันได้หลายชื่อมากๆ มันมีเป็นสิบชื่อเลย แล้วก็จนสุดท้ายอะคัดเหลือประมาณสองถึงสามชื่อ แล้วก็รอเวลาตกผลึกอยู่แป๊บหนึ่ง จนมันพอเหมาะพอดีกับการได้คำว่าลาเซีย แล้วมันดันไปตรงกับความหมายในภาษาฟินแลนด์เนี่ย แปลว่ากระจก เรารู้สึกว่าเสื้อผ้ากับกระจกมันอยู่ร่วมกัน แล้วมันความหมายมันออกมาดี การใส่ลาเซียแล้วทำให้เรามีความสุข มันก็จะเหมือนสะท้อนความสุขเราออกมา แล้วก็เผื่อแผ่คนข้างๆได้จุดเด่นของลาเซียคือการนำเอา meaning ของแฟชั่นต่างๆมาดีไซน์ใหม่ การมั่นใจความมีเอกลักษณ์หรือแบบความสวยงามของผู้หญิง โดยมีความหมายคืออยากจะให้คนที่ใส่มีความสุขค่ะ